โอ้โห อะ มึงทำไมดราม่าอะไรขนาดนี้วะ
มัน มันอบมาเองครับ
นะแล้วมึงคนเป็นคนใส่บักล่ะ
ผมคนอำเภอตะการอุบล
สังการจี
ครับ
เราเรียนปีไหนล่ะ
ผมปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งจี ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง อ่า เดี๋ยวต่อไปห่อให้เงินเดือน เดือนละหนึ่งหมื่นบาท นะ
ความหมายคือว่า อั่น
ก็ตัวสิได้เรียนเลยเออค่ามีค่าใช้จ่าย
ครับ
นะเฮาสิสนับสนุน นะเอาเบอร์บัญชีมาเดี๋ยวให้ฝ่ายบัญชีเฮาโอนตังค์ให้ทุกเดือน เริ่มแต่เดือนเนี่ยวันที่หนึ่งมื้ออื่นนี่ก็โอนละหมื่นหนึ่ง นะ ตัวสิได้หักเฮาหลายๆสิ
ก็ส่ำนี้ก็
เดี๋ยวหลวงหลวงพ่อคะ
ฮักแล้วอั่น
พอดีน้องอยู่คณะเกษตร ถ้า หลวงตาจะสนับสนุนน้อง เดี๋ยวจะให้โยช่วยดูแล การใช้จ่ายของน้องให้ด้วยค่ะ
อืม
ปกติเขาก็จะกู้กยศ
อ่ะ
ถ้าหลวงหลวงตาสนับสนุนก็คงคิดว่าจะให้เขากู้เฉพาะค่าเทอม
อ่ะ
ส่วนส่วนค่าครองชีพก็หมื่นหนึ่งนี้ก็น่าจะน่าจะเพียงพอไหมลูก
ค่าเทอมค่าเทอมเท่าไหร่วะ
เทอมละหมื่นห้า
หมื่นห้า เดี๋ยวกูให้ค่าเทอมด้วย ไม่ต้องกู้ นะ
ยังยังรายใหม่
นะ มา ฮะ
งั้นก็ให้โยช่วย
มึงตั้งใจเรียนแค่แล้วกัน เอ่อ
มีเงื่อนไขเกรดไหมคะว่าต้องรักษาให้สูงกว่าเท่าไหร่
ไม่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 มีเงื่อนไขใดๆไม่มีข้อแม้ อะ อะ ถ้าให้แล้วมีข้อแม้ไม่ให้อ่ะ อะ อ่ะ อ่าค่าเทอมในปีหนึ่งเท่าไหร่
สามหมื่น
สามหมื่นปีหนึ่งกูให้สามหมื่น อ่ะ ตั้งใจเรียน
ครับผม
โอเค มึงรักผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้ชายครับครับ
บ่อ๋อโอเค <laughs> กูไม่ได้ว่ากูถามไปงั้นแหละ โอเคตั้งใจเรียน แล้วเอาเบอร์บัญชีไว้นะ นะ แสดงว่ากูให้มึงปี
แสนแสนห้า
ปีละแสนห้า อ่า นะมึงเรียนให้จบสามปี เอาปีนี้ปีแรกก็อีกสามปีไง สี่ปีนะกูเป็นคน อุปถัมภ์ถ้ากูตายแล้วมึงค่อยไม่ได้ มึงต้องรักษาชีวิตกูอย่างดี นะตั้งใจเรียนนะอ่า โอเค อ่าขอเบอร์บัญชีมันด้วย
ครับ
นะ